คุณกำลังประสบปัญหาแบบนี้ใช่หรือไม่ ไม่รู้จะเลือกโน้ตบุ๊กเกมมิ่งรุ่นไหนดี รุ่นนั้นก็ดี รุ่นนั้นก็โอเค วันนี้ TV Direct ขอเสนอ Lenovo LOQ 15 อีกหนึ่งโน้ตบุ๊กเกมมิ่งสุดคุ้ม สเปคดี ดีไซน์หรูหรา จากทาง Lenovo มันจะคุ้มสักแค่ไหน ไปชมกันเลยครับ อยู่กับ Lenovo LOQ 15 อีกรอบหนึ่งนะครับ รอบที่แล้วนะครับตายูเนี่ยได้รีวิวตัวนี้ไปแล้วนะครับ แต่รอบนั้นเนี่ยก็มีคอมเมนต์ว่ารีวิวทั้งทีเนี่ยทำไมไม่รีวิวแบบสเปคขายจริงนะครับ วันนี้นะครับที่ผมได้อยู่เนี่ยอยู่ตรงนี้เลยเนี่ยเป็นสเปคขายจริงนะครับ ดีไซน์ด้านนอกหรือว่าภายในเนี่ยผมอาจจะไม่ลงลึกนะครับ ใครที่อยากดูรีวิวเต็มๆเนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นการ์ดให้ตรงนี้นะครับไปดูกันได้นะครับ ส่วนวันนี้เนี่ยจุดประสงค์ของผมเนี่ยจะมาโชว์ว่าเครื่องนี้เนี่ยทำงานอะไรได้บ้าง เล่นเกมอะไรได้บ้างนะครับ ซึ่งก็ยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะ recap สเปคเนี่ยที่ผมได้มาวันนี้เนี่ยแบบรวดเร็วนะครับ แล้วก็ไปดูเรื่องของการทำงานจริงเลยดีกว่านะครับ ซึ่งสเปคที่ผมได้มานะครับเป็น CPU AMD นะครับ Ryzen 7 7840HS นะครับ แล้วก็จับคู่การ์ดจอนะครับ RTX 4060 นะครับ TGP เนี่ย 115 วัตต์นะครับ ซึ่งสเปคนี้เนี่ยราคาจริงเนี่ยอยู่ที่ 46,990 บาทนะครับ แต่ผมได้มาในงาน commart ครับที่ผ่านมาราคาอยู่ประมาณ 36,000 บาทนะครับ มันอาจจะยังไม่ใช่ 4060 เนี่ยที่ถูกที่สุดนะครับ แต่ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นเนี่ยที่ผมได้มาแล้วคุ้มมากนะครับ ซึ่งเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าการใช้งานหรือว่าเรื่องต่างๆเนี่ยการเล่นเกมเป็นยังไงบ้างครับ มาอยู่กับเกม GTA 5 นะครับ บนสเปคเนี่ย Ryzen 7 7840HS นะครับ แล้วก็การ์ดจอ RTX 4060 นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าใช้งานเนี่ย เล่นเกมเนี่ย ดูนะครับ ระดับเฟรมเนี่ย 180 190 เฟรมนะครับ ส่วน Setting นะครับที่ผมตั้งไว้เนี่ย ขอปิดก่อน Setting มาดู Setting กันนะครับ กราฟิกนะครับ เล่นบนความละเอียดเนี่ย 1080p นะครับ Native จอนี้นะครับ แล้วก็ปรับสุดหมดนะครับ Very High เนี่ยสบายๆเรียกว่าเหลือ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 ครับ ดูการ์ดจอทำงานยังไม่ถึง100เลยนะครับ ส่วน CPU เนี่ยโอ้ทำงานอยู่ที่ 20% 25%ส่วนอุณหภูมิโอ้โหการ์ดจออย่างเย็นนะครับ อุณหภูมิเนี่ยอยู่ที่ 58 องศา 60 องศา ซึ่งเครื่องนี้นะครับก็สามารถปรับเปลี่ยนโหมดการใช้งานได้ด้วยนะครับ ระหว่าง Auto นะครับ Quiet นะครับ แล้วก็ Performance นะครับ ซึ่งสามารถเปิดได้ด้วยการกดฟังก์ชัน Q นะครับ มันไม่เห็นอ๋อเห็นแล้ว นี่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 ตรงนี้นะครับ ฟังก์ชัน Q เนี่ยครับ เป็น Performance นะครับ เป็น Quiet นะครับ แล้วก็เป็น Auto เราเปิด Performance นะครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็เปิดแบบว่า Performance นะครับ ถ้าได้ยินเสียงพัดลมไหมเราผมเอาไมค์ไปใกล้ๆ พอได้ยินไหมพัดลมเนี่ยถือว่า ไม่ค่อยดังมากนะครับ อยู่ในเกณฑ์ที่ว่าปกตินะของโน้ตบุ๊กเกมมิ่งทั่วไปนะครับ แต่ว่าอุณหภูมิเนี่ยระดับ 60 องศานะครับ ก็เล่นบนจอ Full HD เนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับ แต่ว่าเห็นข้างๆนี่ไหมผมมีจอ 4K อยู่นะครับสำหรับที่ว่าใครเนี่ยต้องการเอาเครื่องนี้เนี่ยสเปคการ์ดจอ 4060 เนี่ยแบบว่าไปต่อ 2K ไปต่อ 4K เนี่ยมันจะไหวหรือเปล่านะครับไปเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าต่อ 4K เนี่ยจะไหวหรือเปล่าครับไปดูกันเลยครับ มานะครับ มาต่อที่ GTS ต่อเหมือนเดิมนะครับ เมื่อกี้เป็นจอ Full HD ไปแล้วนะครับ บนความละเอียด Full HD นะครับ รอบนี้เป็น 4K นะครับ มาดูในเรื่องของ Setting กันก่อนนะครับ Setting เนี่ยจริงๆเนี่ยก็คือเหมือนเดิมเลยนะครับ ปรับสุดโหมด Very High นะครับ ดันแค่ Native Resolution จอขึ้นเป็น 4K นะครับ ซึ่ง frame rate เนี่ย โอ้โห จากเมื่อกี้เนี่ยพอเป็น Full HD เนี่ยจะอยู่ระดับ 880 190 เฟรมนะครับ แต่พอเป็น 4K เนี่ยอยู่ที่ระดับ 80 เฟรม 70 80 เฟรมนะครับ แล้วก็การ์ดจอเนี่ยทำงานเกือบเต็มเรียกว่าเต็ม 100% เลยดีกว่านะครับ 99% เนี่ย ก็ทำงานได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็เล่น 4K เนี่ย โอ้โห สบายๆครับ ลื่นๆเลยนะครับ นี่ ส่วน CPU เนี่ยก็ทำงานอยู่ระดับ 20 20 10% นะครับ อยู่ประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าใครเอาไปเล่นได้ไหมเล่นได้นะครับ ต่อ 4K เล่นได้ไหมเล่นได้ แล้วก็ต่อ 2K 2K ก็สบายๆนะครับ แต่ว่าถ้าให้แนะนำจริงๆเนี่ยอยากได้เฟรมที่เยอะเนี่ยก็แนะนำให้เป็น Full HD ดีกว่านะครับ นะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ มาจอ 4K กับเกม Minecraft นะครับ โอ้โห มันสวยจริงๆนะครับ ผมไม่เคยเอาเครื่องเนี่ยมา test กับเกม Minecraft เลยนะครับ นี่เป็นครั้งแรกเลยนะครับ ว่าผมโหลด map แบบ RTX on มาด้วยนะครับ นี่สวยงามจริงนะครับ ให้ดู setting พาดู setting ก่อนเหมือนเดิม ผมเนี่ยไม่ค่อยรู้เรื่อง setting อะไรมากนะครับในเกม Minecraft เนี่ย แต่ว่าผมพยายามจะปรับสุดหมดนะครับ ทุกอย่างนะครับ อย่างตัวนี้เนี่ย Ray Tracing ก็เปิดนะครับ Render Chunk อะไรพวกนี้เนี่ย เปิดสุดหมดนะครับ สุดหลอด มีเท่าไหร่สุดหมดนะครับ Max Frame Rate เปิดสุดหมดนะครับ ซึ่งเฟรมที่ได้เนี่ยบน 4K นะครับ 30 เฟรมนะครับ สบายๆนะครับ แล้วก็การ์ดจอโอ้ทำงานอยู่ประมาณ 50% เอง ส่วน CPU เนี่ยโอ้โหทำงานอยู่ 7% 10% เอง ก็ต้องบอกว่านี่คือพลังของ RTX นะครับนี่นะว่าเดิมๆเล่นเดิมๆเนี่ย พอ RTX on ปุ๊บ โอ้โห ดูภาพสวยงามทั้งแสงทั้งเงาเนี่ย สวยดูสวยขึ้นนะครับ แต่อาจจะกินทรัพยากรเยอะขึ้นนะครับ ขอลองการทดลองหน่อย มีคนแบบว่าผมเคยไปเห็นตามกลุ่มเนี่ยว่าสเปคสูงๆเนี่ย เอาแบบว่า TNT แบบว่า TNT 100 ลูกอ่ะ ขอลองนี้ ขอลองมั่ง ไปให้หมดรอบด้าน ไป TNT 100 ลูก 4K บนสเปค 4060 จะกระตุกไหมไปดู 3 2 1 ไป ไม่กระตุก โอ้โห 4K เหลือๆโอ้โหสบายๆครับ ไม่มีกระตุกไม่มีอาการค้างให้เห็นเลยนะครับน้ำนั่นก็เป็น Minecraft นะครับ 4K บน LOQ 15 นะครับ สเปค 4060 แล้วก็ Ryzen 7 นั่นเองครับ มาเหมือนเดิมนะครับ เล่นเกมมาแล้วก็ต้องโชว์การทำงานมั่งครับ ซึ่งรอบนี้มา สำหรับใครที่กำลังหาโน้ตบุ๊กเนี่ยสำหรับออกแบบเนี่ย SketchUp นะครับ หรือว่า AutoCAD เนี่ยมาเดี๋ยวผมทดสอบให้ดูเลยนะครับ นี่ก็เป็น SketchUp นะครับ นี่โหเข้าไปดูโมเดลนี้นี่มัน Ducati นี่มัน Ducati นะครับ นี่ก็เป็นโมเดลบ้านนะครับบ้านในฝันปะเนี่ย บ้านในฝันของใครหลายคนปะเนี่ย วาด วาด วาดมั่วแล้ว เอ้ย วาดนี่เติมเติม มีอาการแบบว่า delay delay นะครับ กระตุกกระตุกอยู่นะครับ แต่ <laughs> นี่อะไรเนี่ย โอ้บ้านในอนาคตนะครับ แต่ว่าโดยรวมเนี่ยการใช้งานก็ถือว่าโอเคนะถือว่าลื่นไหลพอสมควรเลยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาโน้ตบุ๊กรุ่นนี้เนี่ยกำลังสนใจโน้ตบุ๊กรุ่นนี้เนี่ยสำหรับออกแบบนะครับทำงานเนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับได้อย่างสบายๆเลยครับ มานะครับสำหรับอีกโปรแกรมหนึ่งนะครับก็คือ AutoCAD นะครับ อันนี้ก็ผมก็ไม่เคย test เหมือนกันนะครับ วันนี้มาลองให้ดูนะครับแบบสดๆร้อนๆนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ลองเล่นๆดูแล้ว อันนี้คือผมพยายามลองหาแบบว่าโปรเจกต์ที่เขาแบบว่าสร้างไว้นะครับ แล้วก็ให้โหลดเนี่ย แล้วก็พยายามดูอะไรที่มันแบบว่าดูรายละเอียดมันเยอะๆนะครับ เป็นอย่างที่เห็นเลยนะว่ามันค่อนข้างกระตุกนะครับ อาจจะเป็นเพราะเนี่ยถ้าผมเนี่ยต่อจอ 4K อยู่นะครับบนความละเอียด 4K เนี่ยอาจจะเป็นเพราะอย่างนี้หรือเปล่าว่าอยู่บนความละเอียด 4K มันเลยค่อนข้างกระตุกนะครับ แต่ว่าเอาจริงๆเนี่ยผม test บนจอโน้ตบุ๊กเนี่ยที่เป็น 1080p เนี่ยยังเจออาการนี้อยู่นะครับ ก็คืออาการกระตุกกระตุกเนี่ยด้วยความที่ Object เนี่ยมันค่อนข้างเยอะนะครับ ก็สำหรับ AutoCAD นะครับก็จริงๆเนี่ยถ้าใครที่กำลังเล็งโน้ตบุ๊กรุ่นนี้เนี่ยแล้วเอาไปใช้งาน AutoCAD เนี่ยผมอาจจะแนะนำว่าเพิ่มแรมนะครับเป็นสัก 32 GB นะครับก็อาจจะพอช่วยได้นะครับ แต่ว่าสำหรับ AutoCAD ที่โปรเจกต์เล็กๆนะครับ ก็อาจจะพอเขาเรียกว่าถูไถได้นะครับนี่แต่นี่คือ Object เนี่ยมันเยอะจริงๆนะครับ มาดูการตัดต่อ Premiere Pro กันดีกว่านะครับ กับ Lenovo LOQ 15 นะครับ บนความละเอียด 4K นะครับ นี่
14นะครับ
เรียกได้ว่าลื่นไหลลื่นไหลนะครับ
สามารถเล่นได้
นี่กดเล่นได้กดเล่นเป็นเล่นนะครับ ซึ่งตอนนี้นะก็ใช้แรมไปประมาณเกือบ 10 กิกนะครับ ตีไว้แรมเครื่องเนี่ย 10 กิกนะครับ เป็นเล่นมาเป็นมาสบายๆครับ test render ดีกว่า 4K นะครับ ความยาวเนี่ยอยู่ประมาณ 7 นาทีนะครับมาประมาณนี้ พร้อมแล้วไป มาเสร็จแล้วนะครับกับ การ render 4K นะครับความยาวเนี่ย7นาทีนะครับก็ต้องบอกว่าระหว่าง render เนี่ยการ์ดจอทำงานเต็มประสิทธิภาพนะครับแล้วก็ระยะเวลาที่ใช้ไปเนี่ยก็คือ6นาที46วินาทีนะครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆเลยนะครับและนี่ก็เป็นการทดสอบ render 4K ของเจ้า Lenovo LOQ 15 ครับมาเดี๋ยวทดสอบนะครับโอนถ่ายข้อมูลเนี่ยจาก external นะครับ SSD นะครับลงตัวเครื่องเนี่ย ความจุเนี่ยประมาณ12 กิกะไบต์นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเร็วสักแค่ไหนนะครับไป โอ้ไวอยู่เนี่ย600วิ่ง600อ้าวนี่ก็เป็นอีกหนึ่งข้อสังเกตนะครับของ SSD รุ่นนี้นะครับเพราะว่าความเร็วการอ่านเขียนเนี่ยไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับแล้วก็สังเกตเนี่ยว่าความเร็วเนี่ยมันขึ้นแล้วมันก็ตกนะครับอยู่ประมาณ600 700นะครับแล้วก็ตกหวบนะครับแล้วก็จะ speed ขึ้นไปใหม่นะครับซึ่งผมลองทดสอบ 2-3 รอบเนี่ยก็เป็นอย่างนี้ทุกรอบนะครับเนี่ยครับก็ speed ขึ้นไปใหม่ นะครับยังคงที่นะครับแล้วก็หวบ ลงมาซึ่งถ้าให้ผมแนะนำก็คือเปลี่ยน SSD นะครับตัวหลักนะครับเป็นรุ่นอื่นๆเนี่ยก็น่าจะดีขึ้นนะครับ หวบเลย อ่ะคือถ้าเอาจริงๆนะถ้าสมมติวิ่งปกติเนี่ยก็ถือว่าโอนถ่ายข้อมูลได้เร็วนะครับยิ่งจำนวนข้อมูลเยอะเนี่ยก็พอที่จะโอนถ่ายข้อมูลได้เร็วนะครับอันนี้ก็เป็นแค่12 กิกะไบต์นั่นเองนะครับส่วนใครที่กำลังสนใจรุ่นนี้อยู่นะครับอย่ามัวแต่เล็งครับกดพอสแล้วก็ไปซื้อได้เลยนะครับเพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่คุ้มจริงๆนะครับซื้อมาเนี่ยจบทุกการทำงานทุกการเล่นเกมจริงๆนะครับสุดท้ายนี้นะครับผมขอฝากกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับคนกด Subscribe หล่อหน้าตาดีทุกคนแน่นอนครับแล้วก็ใครที่มีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะครับกับ Lenovo LOQ เครื่องนี้เนี่ยมาคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับหรือว่าชอบไม่ชอบเจ้าตัวนี้ยังไงเนี่ยหรือมีข้อสงสัยอื่นๆเนี่ยถามเพิ่มเติมมาได้ในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับสุดท้ายนี้ผมและเจ้า LOQ 15 ขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ กราบสวัสดีครับ